เดี๋ยว เดี๋ยวจะแจกกองเชียร์โคราช ขอบคุณครับช่วงนี้ไปชมบรรยากาศในสนามกันครับ
เอาละครับกลับมาชมการแข่งขันในเซตที่สามกันต่อนะครับที่ยิมแอร์เฉลิมพระเกียรตินะครับที่จังหวัดชลบุรี การแข่งขันพร้อมแล้วนะครับเซตที่สาม ครับทางทีมชลบุรีเสิร์ฟก่อนนะครับโอ้โหบอลไกลค่อนข้างไกลนิดหนึ่งครับต้องเคาะข้ามมาก่อนครับรัศมี เลยโดนสวนมาตรงนี้แต่ว่าน้องเพียวครับอัชราพรคงยศตีเสียไปเอง
อืม ก็เป็นแต้มของนอร์สมาครับ ต้องพยายามเริ่มต้นให้ดีครับทั้งสองทีมถ้าต้องการเซตนี้ซึ่งว่าสำคัญนะครับ ถ้าใครได้ก่อนนี้ก็จะได้ขึ้นสองเซตก่อนนะครับ
กับอ้าวบอลไม่ดีซะแล้วนะครับ
อืม
วิภาวี ตอนนี้ลงมาเนี่ยเพื่อที่จะมามาหาประสบการณ์ในการเล่นระดับนี้นะครับวิภาวดีวิภาวีสีทอง พรวิภาพิยพงษ์เสิร์ฟมาครับ เซตขึ้นมาตีเบาไปนิดนึงครับตรงนี้ยังเซตได้ครับปริญญาภาลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
ครับขอให้เต็มมือหน่อยครับ
<laughs> แน่นอนนะครับคุณเนน้องเพียว ขึ้นมาตีโอ้โหแหวกตรงกลางพอดีครับ
สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับต้องเพียวเนี่ยแต่ว่ายังมีโอกาสสูงได้มากกว่านี้นะครับอายุยังน้อย ขึ้นมาขึ้นมาตีนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าหยุด รัศมีได้เนี่ย รับรองว่าเดี๋ยวคะแนนไหล หยอดขึ้นมาแต่ว่าเบาไปนิดหนึ่งเซตขึ้นมาเจอเจอบอลเร็วตีไม่เร็วตีไม่แรงเท่าไหร่ก็โดนโดนโดนสวนมานะครับตรงนี้ นี่ครับน่าจะได้แต่ว่าไม่ได้นะครับเป็นอย่างนี้ครับ ดูที่ถ้าถ้าแก้ปัญหาเรื่องของลูกที่ควรจะได้แต่ได้คะแนนนะครับแล้วก็ลูกที่โดนสวนกลับเร็วแล้วบล็อกเขาได้เนี่ยมันมันจะได้คะแนนเยอะเลยนะครับสุพรีม นี่ครับพลาดตรงจุดนี้เยอะเยอะมาก นครราชสีมานำครับ สามหนึ่ง ครับเซตขึ้นมานะครับตรงนี้แล้วต้องเพียวตีมากๆมันเหนื่อยนะครับไม่ใช่ไม่เหนื่อย
ครับ
แล้วตีมาเนี่ยยังยังรับเอาไว้ได้ครับปีนุชแล้วขออีกครั้งหนึ่งขึ้นมาตียังดีครับที่โชคดีไปตีตรงนี้บล็อกล้นออกข้างครับ
คือถ้าตีหายตีหายคงไม่เท่าไหร่แต่ว่าต้องตีหลายครั้งแต่จะได้หนึ่งแต้ม
ใช่ครับ
ก็เลยแหมอาจจะเหนื่อยนะครับ
แล้ววันนี้นี่ พรพิมลกันบางก็ ข้อเท้าพลิกเลิกไปแล้วครับตอนนี้ออกไปแล้วนะครับพรพิมล แล้วนี่ครับ เจอหัตถยามูลสุขครับเจอบอลเร็ว วันนี้หน้าบล็อกนี่จับไม่ได้เลย สี่สองครับนครศรีมานำอยู่ครับเซตที่สามอัธยาลงไปเสิร์ฟครับอัธยาเสิร์ฟมา เซตขึ้นมาตรงนี้หยอดมาสวยมากครับ
โอ้โห หลอกเบาๆบ้างครับนี่ก็ถือว่าทำได้ดีครับ
ทัตตาชื่อวูหลินนะครับตรงนี้ ขึ้นมาในแตะเบาๆนะครับทำให้กรณิกาไม่ทัน เสิร์ฟพลิกเน็ตแต่ว่าไม่ข้ามนะครับตรงนี้ ห้าสามครับ รัศมีเสิร์ฟ รัศมีเสิร์ฟมาบอลแรกโอเคเลยไม่มีปัญหาครับตรงนี้ขึ้นมาตียังได้ครับ ปริญญาเซตมาหัวเสาขึ้นมาตีครั้งหนึ่งอ่าลูกนี้ไม่ข้ามครับ จริงๆแล้ว
ฝืนไปหน่อยครับตรงนี้
ครับ คือพอไม่มี พรพิมลสักคนหนึ่งแล้วเนี่ยตัวแทนมันมันจะไม่ได้นะครับคือตัวแทนลงมาแล้วมันยังตีไม่ได้เลย
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า หลายคนยังไม่ถึงนะครับ under มาก่อนครับแล้วเดี๋ยวเขาเคาะข้ามมาเบา ติด ต้อง under ให้ แล้วดูครับ คนเดียวจะไหวหรือเปล่าน้องเพียว ฟรีบอลมาครับถอยกลับมาแล้วเซตมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ตีติดครับ
โอ้โห
อ่าต้องโชว์หน่อยครับ เคาะข้ามมา แล้ว เขาต้อง ขึ้นมายันบล็อกกันลูกนี้แต่ว่าปัจจรียังเร็วครับเอาบอลข้ามไปได้ก่อนอีกครั้งหนึ่งเซตขึ้นมาน้องเพียวลูกนี้ตีลงด้วยครับโอ้โห แม่นี่กว่าจะได้คะแนนเล่นเอาเพียวหมดแรงซะก่อนนะครับ
แต้มนี้โต้ไปโต้กันมาเลยครับโอ้โหกว่าจะได้แต้ม ดูครับเหนียวทั้งคู่ครับต้องยอมรับเลยให้เครดิตเลยครับแต้มนี้ทั้งสองทีมเล่นดีมาก แต่ว่าก็ไม่พ้นมืออยู่ดีครับต้องเพียวต้องครึ่งมาจัดการเอง
โอ้โห คือคะแนนหนึ่งน้องเพียวตีประมาณสักสองสามครั้งนี่เหนื่อยนะครับ
ครับ
หยอดมาลูกนี้เขารู้อยู่แล้วนะครับสุทัศตาก็เลยโดนสวนขึ้นมาครับทาง ปริญญายังรับเอาไว้ได้ขึ้นมาตีแล้วเนี่ยครับ ไม่ได้เลยครับโอ้โหวิภาวี แล้วสูงแค่ร้อยเจ็ดสิบไปตีหัวเสาเนี่ยครับนั่งเลยครับนั่งดูเลย
<laughs>
โชคร้ายจริงๆครับวันนี้
ครับ
ทางพรพิมล คือถ้ามีพรพิมลอีกคนหนึ่งจะช่วยได้เยอะเลยนะครับตรงหัวเสาเนี่ย ตีบอลโค้งหลังนะครับพี่ภาวีแล้วโดนสวนกลับมานะครับตีใส่บล็อก เซตมาลูกนี้ ขอเปลี่ยนเป็นสามเมตรตีดีครับ วันนี้เนี่ยหลับสบายแน่ครับกลับไปใน
<laughs> ห้าต่อเจ็ดครับแต้มเหลือสองแล้ว
สุภตา สุภตาเสิร์ฟมาบอลฮุกลงเร็วลูกนี้อ่าไม่ได้แล้วนะครับ เป็นการยกบอลนะครับ
หกต่อเจ็ดครับ
ทีม ต้องสู้แล้วนะครับตอนนี้ เสิร์ฟมาครั้งหนึ่งคราวนี้เขาเล่นเร็วเลยครับแล้วอ้าว ย้อนหลัง วิภาวดีอ่ะวิภาวีรับได้แล้วน้องเพียวขึ้นมาตีลูกนี้แต่ว่าตียากครับ
อือหือ
คือบอลบางทีไม่เป็นใจทุกอาทุกทุกทุกบอลเลยนะครับ บอลเซตเนี่ยบางทีบางทีอาจจะมีเซตสั้นเซตยาวนะครับ เลยทำให้น้องน้องซีมาเนี่ยก็ได้ เวลานอกไปก่อนนะครับนำอยู่ครับตอนนี้แปด
ก็ เริ่มต้นได้สูสีครับแต่ว่า น้องเพียวที่จะ ยืนระยะได้นานแค่ไหน คนหนึ่งก็ต้องพยายาม ถีบตัวเองขึ้นมาครับเพื่อที่จะมาช่วยกันทำแต้ม
เว้ยตบหลังวิภาวีสีทองครับ ตบมาหน่อยครับ <laughs> นี่ครับเยาวชนพวกนี้ในอนาคตก็จะก้าวขึ้นมาเป็น ตัวแทนของรุ่นพี่ๆต่อไปนะครับ ตีมาติดบล็อกครับวิภาวีอีกครั้งหนึ่งคราวนี้นี่ครับต้องตีอย่างนี้ครับคือไม่ต้องไปตีใส่บล็อกครับตีเอาทัชครับคือตีแล้วก็ให้ทัชเอาเอานะครับ
อืม ครับ ก็ได้แต้มเหมือนกันนะครับ เจ็ดต่อแปดครับ
แต่ว่าสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับแต่ว่าตีได้ถึงขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับวิภาวี ครับเซตขึ้นมาไหลหลังขึ้นมาตี ลูกนี้เกือบจะได้เหมือนกันนะครับปีนุช
หลงทางนิดเดียวครับตีไปใส่บล็อก
โดนวัชริยานะครับบล็อกเปลี่ยนทางปีนุชไม่ทัน เก้าเจ็ดครับ เซตที่สามครับเราสีมานำอยู่ ก่อนวิกาพิญญพงศ์นะครับจะเสิร์ฟ นะครับกวิกา จะเสิร์ฟแล้วครับ กวิกาเสิร์ฟมาลูกนี้อ้าวบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับโอ้โห นี่ คะแนนอย่างนี้ไม่ควรเสียนะครับ สุทัศตาเชื้อบูหลิมนะครับลูกนี้ดูครับรับบอลแรก
อืม
จริงๆให้วิภาวีดีกว่าครับ
กล้องหลบไม่ทัน
นี่เลยครับแล้วตอนนี้เสียเลยครับ โดนบล็อกของทางสีมาเล่นงานอีกแล้วครับ ตอนนี้ขยับคะแนน ห่างออกไปครับตอนนี้ สิบเอ็ดต่อเจ็ด เสิร์ฟต่อนะครับกวิกา เสิร์ฟเอาลงด้วยครับโอ้โหสุทัศตาอีกแล้วครับโอ้โหตัวสุดท้ายด้วย
โอ้ นำห่างไปเรื่อยๆครับสิบสองต่อเจ็ดแล้วครับตอนนี้
เสิร์ฟอยู่นะครับ ครับเสิร์ฟมา
อือหือ
นี่นะครับต้องใช้วิธีนี้นะครับ ตีนี่น่าจะเป็นน้องเขียวมากกว่า ศิริยาครับจะเสิร์ฟ ศิริยา เสิร์ฟมา เซต ขึ้นมาคราวนี้ยังรองได้ทันนะครับเซตอีกครั้งหนึ่งขึ้นมาแล้วโอ้ตีหลุดออกหลังไปเนี่ยครับเริ่มจะหมดแล้วครับหมดแล้วตอนนี้
โอ้โห
สิบสามต่อแปดครับ เริ่มที่จะนำห่างไปเรื่อยครับ พิชยา พิชยาเสิร์ฟมา แล้วนี่ตอนนี้รู้แล้วครับ คนที่รับบอลแรกได้แย่ที่สุดก็คือคนนี้ครับ
โดนเสิร์ฟจี้บ่อยๆครับก็เนี่ยครับแต้มจะไหลเลยครับสิบสี่ต่อแปด หกแต้มนะครับ
สุพรีมชลบุรีครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณ
ต้องพยายามด้วยความมั่นใจกลับมาครับ
เชียร์ของทั้งสองทีมครับ
ถ้าได้เซตนี้ไปนครศรีมาเนี่ย เซตต่อไป ง่ายเลยนะครับ ได้มากๆเพราะในตอนนี้ความมั่นใจของผู้เล่น ทางสุพรีมชลบุรีเนี่ย ตอนนี้ลดลงไปเยอะครับ
ครับ
ครับคืนมาลูกนี้
โอ้โหโอ้โห
เนี่ยครับ ตีสวยมากครับน้องเพียว
หรือถ้าตีทีเดียวแล้วได้แต้มแบบนี้ครับก็อาจจะได้เรื่อยๆครับแต่ว่า
ครับ
โอ้ถ้าตีให้ตีหลายๆครั้งนี่ อาจจะไม่ไหว
ปริญญาพันแก้วครับเสิร์ฟ ยาเสิร์ฟมาตรงนี้บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่แล้วขึ้นมาตีบล็อกยังอยู่นะครับ ปริญญาเซตให้ลูกนี้หัวเสาน้องเพียวอีกแล้วครับนี่ครับ วันนี้คนที่ไว้ใจได้ในทีมสุพรีมชลบุรีในตอนนี้มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นคือน้องเพียวนะครับ <laughs> คนอื่นไว้ใจไม่ได้ไม่ได้เลยครับ ปริญญาเสิร์ฟต่อนะครับ ปริญญาเสิร์ฟมา เซตขึ้นมาเล่นบอลเร็วลูกนี้ออกหรือเปล่าแต่ว่าลงครับอะไรแมนชี้ว่าลง สิบห้าต่อสิบ
ดูครับภาพช้าเล่นบอลเร็วบ้างครับเปลี่ยนจังหวะการเล่น
คือทางนครศรีมาเนี่ยเขามีทั้งบอลบอลหัวเสาบอลเร็วมีทุกอย่างเลยนะครับพร้อมหมด ขณะที่สุพรีมเนี่ยครับน้องเพียวต้องเคลื่อนไปตีอย่างเดียวแล้วตีไม่ได้ด้วยครับวันนี้จะเอาทัชก็ไม่ได้
อืม อ่าสิบหกต่อสิบครับเป็นที่เลือกทำเอาครับครั้งที่สองในเซตที่สาม นำหกแต้มเลยนะครับสำหรับนครราชสีมาครับในเซตนี้
เซตที่สามครับ แต้มนั้นยังคงตามอยู่ครับสิบต่อสิบหกครับ ไปดูบรรยากาศกองเชียร์ทั้งสองทีมนะครับ
นะ ยิงเอฟบ้างบอลต้องยิงเอฟบ้างยิงเอฟบ้าง นะทีนี้เราขึงเนี่ยเราขึง นะนู่นเลยโค้ง นี่ เข้าไปทับยังได้เข้าใจไหมหรือเล่นคู่หน้า นะสั้นปีทับ เดียวอยู่ข้างหลัง
กองเชียร์ที่อนุญาต การแข่งขันนะครับ จากทางด้านเครื่องดื่มเอสโคล่าครับ อีกสักครู่หลังจากจบเซตแล้วเดี๋ยวเราจะทำการแจก
นะครับ มาดูนะครับว่าทางนครราชสีมาเนี่ยจะ จบเซตนี้แบบสบายๆหรือเปล่านะครับ
ครับ
ยาบำรุงสุขครับเสิร์ฟ
โอ้โห
เสิร์ฟมาลูกนี้ เอาครับอย่างน้อยก็ ยังมีโอกาสทำคะแนนได้นะครับทางสุพรีม ไปมานะครับเป็น เอ็ดต่อ หก
นี่ครับแต้มนี้สุทัศตานะครับเป็นคนที่ตีได้นะครับ ก็ต้องพยายามเอาให้ได้ครับตอนนี้ขึ้นมาด้านหน้าเลยครับสุทัศตา
ครับ มาดูครับจะทันไหมหรือเปล่าเล่นบอลเร็วลูกนี้อ้าวต้องตีบอลครับรัศมี
โอ้โห
แล้วจะเล่นเร็วเซตขึ้นมาน้ำผึ้งนะครับ นานๆจะเห็นน้ำผึ้งเล่นบอลเร็วสักครั้งหนึ่งโดดไม่ไหวหรือเปล่า
ดูครับ คือต้องมีบ้างครับลูกเร็วลูกสั้นๆแบบนี้ ไม่งั้นก็โดนจับทางถูกหมด
สิบสองต่อสิบหกจริงๆยังไม่ไกลครับเนี่ยครับเขาเคาะไม่ได้ครับไปมาลูกนี้ต้องเคาะข้ามไปก่อนครับแล้วลูกนี้สวนกลับมาเป็นคะแนนนะครับสิบสามสิบหกครับ ดูดีขึ้นเลยเยอะเลยครับขอเวลานอกครับครูแดงไม่ไหวครับ
เห็นว่าเซตนี้โค้ชจะมีส่วนช่วยมากนะครับสำหรับ ความสมดุลในทีมนะครับ เห็นเสียเปรียบนี่ก็ช่วยเรียกเวลานอกให้ก่อนนะครับทั้งสองฝั่งเลยครับวันนี้ต้องชมโค้ชว่า
ครับ
เรียกได้จังหวะดีครับ
นี่ครับพวกสำรอง ที่มีเยอะเลยนะครับของทางราชสีมานี่แบ่งมาให้ทางสุพรีมบ้างก็ได้ <laughs>
อืม
น้องเพียวครับสะพานของยกเสริม ไกลหน่อยครับตรงนี้ขึ้นมาตีบอลโค้งหลังแต่ว่ายังรับได้ครับ แล้วโดนหยอดยังติดครับพี่ภาวีน้องเพียวต้องหยอดมา ช่วยกันดีครับวันนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับว่า บอลแรกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องเคาะข้ามมายังยังได้ครับพี่ภาวีตีแล้วโอ้โห ลูกนี้เนี่ยผู้เล่นของทางนครศรีมาเนี่ยนึกว่าบอลตายไปแล้วนะครับก็เลยไม่เล่นนะครับ
ครับ
โอ้โห ดูครับ
อืมดูอีกครั้งครับนี่ก็ขยันดีครับสุดท้ายนี่โอ้โหยิงเป้าเลยครับตรงนี้ อืม
วนิดาเนี่ยเจ็บหรือเปล่าครับ <laughs> อ่าครับปัจจรีรับได้บอลแรกขึ้นมาหยอดยังลองเอาข้ามมาได้ครับปัจจรียังอยู่ครับโอ้โห อีกครั้งหนึ่งคราวนี้มาโอ้โหเข้ามือพอดีเลยครับรัศมีสุขมูลแม่ตีเด็ดขาดจริงๆครับ
โอ้โห แต้มเดินนาทีครับแต่รัศมีสิบหกดูแนแล้วครับตั้งแต่สิบหกสิบครับตอนนี้โดนไล่มาสิบสี่แต้มเลย เพิ่งจะขยับได้ครับแต้มของสุวรรณสีมา
ครับ มาครับคะแนนขยับได้ทุกสิ่งอย่างจะดีขึ้นหรือเปล่าครับตรงนี้แต่ว่าตีไม่ดีครับตรงนี้ เลยโดนหยอดเข้าไปก่อนครับปัจจรียังรับได้เยี่ยม สวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ ไปต้องเพียวครับสวนกลับมาเหมือนกันอ่าลูกนี้ น่าจะเป็นตีใส่เสาอากาศครับ
สิบแปดต่อสิบสี่ครับ
วันนี้อาจจะได้ลงยาวแน่นอนครับ <laughs> รัศมีเสิร์ฟต่อ มาครับเซตขึ้นมาข่าวนี้อ่าเนี่ยแหละครับดาวรุ่งนี่ครับ ดูหน้านี่ยังโอ้โหเด็กๆอยู่เลยครับ
ครับ
น้ำผึ้งเสิร์ฟครับ สิบห้าสิบแปด ออกบอลแรกใช้ได้ขึ้นมาตีคราวนี้แต่ว่าตีไม่แรงเท่าไหร่นะครับจรัสพร อ้าวโอ้โห ก็เลยทำให้ โดนสวนครับอย่างนี้ครับแต่ว่า ตีบอลข้ามมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ต้องทุบเร็วเลยครับทุบเร็วคราวนี้ อ่าครับสิบหกต่อสิบแปดครับ พัตตาเชื้อบุริน
อืม ดูครับไปใส่บล็อกแล้วออกไป
ไล่มาแล้วนะครับตอนนี้ทางสุพรีม สามเมตรโอ้โห ตีดีจริงๆครับ
ถือว่าแต้มสำคัญครับก็ทำให้ไม่ ไม่ให้สุพรีมขยับเข้ามาใกล้เกินไปครับ
เวดาโคตรเรืองครับจะเสิร์ฟ เวดา เสิร์ฟมานะครับลูกนี้ เซตมาหัวสาววิภาวีครับลูกนี้ยอดสวยมากครับ <laughs> แต่ตัวรองเนี่ยช้าไปหน่อยครับวิทยา เดี๋ยวครับพอทิปใส่บล็อกนะครับพอทิปใส่บล็อกแล้วเนี่ยปรากฏว่าตัวรองต้องขยับนะครับปรากฏว่าไม่ขยับครับ วิทยานั้นยืนนิ่งเลยครับพอเห็นบอลมาแล้วเพิ่งจะขยับก็เลยช้าไปแล้วครับ สุรตาเสิร์ฟให้สุพรีมชลบุรีสิบเจ็ดต่อสิบเก้าครับ บีบเข้ามาแล้วครับแล้วบอลฮุกลงเร็วด้วยต้อง under ขึ้นมาขึ้นมาตีลูกนี้ยังได้ครับต้องเคาะข้ามมาลูกนี้ยังรองได้ทันแล้วเซตขึ้นมาตีใส่ครูดลงโอ้โหสวยมากครับวันนี้
โอ้โห
โอ้ ติดปริญญาแล้วนะครับแต่ว่า บอลมาลงด้านหลังพอดี
ครับยี่สิบต่อสิบเจ็ดครับ
โอ้ <laughs> มันมาก ขอเวลานอกหรือเปล่า
เป็น เวลานอกของทางด้านสุพรีมชลบุรีครับจากเพียงแค่หน้าตาถึงสิบเจ็ดต่อยี่สิบครับ
โอ้นี่กลายเป็นโรงยิมนี่เล็กไปเลยนะครับ <laughs> ที่ยิมแอร์เฉลิมพระเกียรติครับ
ดอย นะเปอร์เซ็นต์จ่ายดอยเยอะมากหน่อยเพราะว่าดอยหน้าเตี้ยวายไอ้ที่มี speed กระเติงหลัง นะ ตำแหน่งหก
บอกวันนี้ว่าเรา
สามตัวนะบอลเข้าปุ๊บรัน ถ้าบอลไม่เข้าสองตัวรัน สามตัวรันโอเคไหม นะ ไปของยี่สิบเนี่ยถ้าทำได้ นะให้แต้มหนึ่งใกล้แล้วเอา หน้าสองอย่าเริ่มไหลหลังนะ
วิภาวีวันนี้ถ้าผ่านเกมนี้ไปได้แล้วเนี่ย สบายเลยครับเส้นทางข้างหน้า เสิร์ฟโอ้โหไปไกลเลยครับ
สิบแปดยี่สิบครับยังไม่มียอด ยังสู้อยู่นะครับไม่มีแววท้อครับชลบุรี
ครับ วิภาวี เสิร์ฟขึ้นมาคราวนี้ตีมาโอ้โหแต่ว่า ใส่ตัวของทาง สุทัศตาเนี่ยนะครับไม่รู้จะหลบยังไงดี ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปดครับต้องการอีกสี่คะแนนนะครับนครราชสีมาจะได้เซตนี้นะครับและจะขึ้นนำเป็นสองต่อหนึ่งเซตนะครับ กวิกาพิญญพงษ์เสิร์ฟครับกวิกาเสิร์ฟมาเอาครับ เซตขึ้นมาได้แล้วลูกนี้ ตีมาเนี่ย ดูครับตีฉีกหนีบล็อกครับแล้วตัวรองเนี่ยเห็นทั้งเห็นนะครับแต่ไม่รู้ยังไงว่าบอลมันแรงมาก
อืม มีลูกเก่งเหมือนกันครับว่าตีแบบนี้หลายครั้งแล้วครับว่าหยุดไม่ได้เลยครับ
ครับ <laughs> กูแดงโดดหนีนี่ยังไปชี้บอกให้ด้วยให้ลูกศิษย์วิ่งไปรับตรงนั้นให้ได้ครับ <laughs> เสิร์ฟมาปัจจรีครับยังรับได้เยี่ยมขึ้นมาตีอีกครั้งหนึ่งว่ามือซ้ายมีคนเดียวนะครับ
ครับ
โอ้โหรัศมีสุภมูล ยี่สิบสองแล้วครับยี่สิบสอง สิบเก้า สามคะแนนนะครับจะได้เซต คุณทิยาเสิร์ฟครับ คุณนิสยา เสิร์ฟมา เซตคืนมานะครับตีใส่บล็อก ไปมาต้องฟรีบอลครับข้อข้ามไปก่อน ข้อข้ามไม่ต้องเล่นเร็วครับตรงนี้ยกขึ้นมาตีใส่บล็อกแล้วพี่ ยังเร็วนะครับปัจจรีฟรีบอลอีกครั้งหนึ่งลองทันครับแล้ววัดให้น้องเพียวโอ้โห
อื ม
แม่ยังเหนียวครับ ช่วยกันดีครับตรงนี้เคาะข้ามมาแล้วตัดใจหรือเปล่ายังครับ
โอ้
under ข้ามมาก่อนครับพี่ฮาวดีฟรีบอลให้ทางนครศรีมาเล่นนครศรีมาต้องเล่นเร็วครับตรงนี้แล้วขึ้นมาตีลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ ตีไปติดเน็ตเองครับ
กลายเป็นเหนื่อยไปเองครับดังนครศรีมาดูอีกครั้งครับ นี่จังหวะนี้โอ้โหเอากลับมาได้นี่ก็เก่งแล้วครับลูกนี้ แล้วตรงนี้ครับที่ โดดหลายครั้งเลยครับติดติดกันนี่ขาแข้งขามันก็อ่อนได้ครับ
ครับ วันนี้วนิดาเนี่ยมาจริงๆแล้วไม่ได้ออก action มากเท่าไหร่ครับแต่ว่าวันนี้ไปเร็วครับ <laughs> ปริญญาครับจะเสิร์ฟให้ทางสุพรีมชลบุรีนะครับยี่สิบต่อยี่สิบสองปริญญาเสิร์ฟบอลอ้าวโอ้โหดูครับ เสิร์ฟอย่างนี้เขาได้เซตเลยครับ
ยี่สิบสามต่อยี่สิบครับ
เสิร์ฟมานะครับตรงนี้ ขึ้นมาเล่นบอลเร็วครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับ น้องเพียวต้องเสิร์ฟให้ดีนะครับเสิร์ฟอย่างน้อยกดดันคนรับให้ได้ แต่ว่าบอลรับเขาโอเคเลยครับขึ้นมาตีติดบล็อกยังรับได้ครับ ขึ้นมาครับ เคาะข้ามมาก่อนยังเซตได้เยี่ยมรัศมีหยอดมายังทันครับ แล้วต้องเคาะข้ามมากับสตาร์รัศมี
อ้าว
รัศมีเหนื่อยแล้วครับตอนนี้โดนติดบล็อกแล้วว่าข้ามไปครับโอ้โหตีใส่บล็อกแล้วล้นออกข้างครับยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดครับสาม set point นะครับ
โอ้สูสีจริงๆครับคู่นี้ดูครับ จังหวะนี้ตีไปใส่บล็อกครับแล้ว บอลออกพอดี set point ครับมีสาม set point
จะเซฟได้หรือเปล่าครับคราวนี้
โอ้โห
ยังติด ขึ้นมาตีครั้งหนึ่งครับวิภาบีเขารับได้แล้วสวนตูมเลยโดนหยอดขึ้นมายังทันครับอ่า จะดี หลอกมายังรองได้ครับโอ้โหดูครับอ่าไปมาต้องฟรีบอลหรือเปล่าต้องฟรีบอลจริงๆครับโอ้โหแล้วคราวนี้จะได้หรือเปล่าครับสุพรีมสุพรีมจะได้หรือเปล่าได้ครับโอ้โหเก่งมากครับวิภาวีนี่เก่งจริงๆครับ
อ้าว ดูดิ ตีครึ่งใบครับหนีบล็อกแล้วแหมบอลขนานเส้นเลยครับโอ้โหลงไป อ่าครับต้องเซฟกันต่อไปครับ โอ้ขอเวลานอกเลยครับทางนครราชสีมาความกดดัน กลายกลับมาอยู่ทางฝั่งทีมนำ
ใช่ครับ โอ้ดูครับชี้เลยครับจานแดงเอาครับเอาไง ต้องปิดให้ได้นะครับมีโอกาสแล้วครับ โอ้แล้วกองเชียร์วันนี้เนี่ย หนุนหลังสุพรีมชลบุรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยครับ <laughs> โอ้ คือโอกาสที่ชลบุรีนั้นจะไล่ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะไปไปรุ้นแชมป์มันมันก็ยากหน่อยนะครับ แต่ว่า อย่างน้อยมันก็ยังสามารถดึงให้ทางนครศรีมาเนี่ยช้าลงได้บ้าง <laughs> ทำให้โอกาสของทีมอื่นนี่อาจจะมีนะครับแต่ตอนนี้โอกาสของอยุธยาโอกาสของทางไอเดียขอนแก่นในตอนนี้ยังมีอยู่ ครับยี่สิบสองต่อยี่สิบสี่บอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับค่อนข้างไกลบอลโค้งมารับได้ครับแล้วโดนวิภาวีตีมาแต่ว่าลูกนี้ <laughs> ตีมาเนี่ยเขารอสวนสวนกลับมาเรียบร้อยเลยค้รับมา
โอ
ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองครับโอ้โห
ก็ถือว่าเรียกเวลานอกแล้วได้ผลนะครับอ่าก็ทำให้ เกมเซตนี้ครับเป็นของนครราชสีมาไปครับ นำไปก่อนสองต่อหนึ่งเซตครับ ดูอีกครั้งหนึ่ง ตีตรงนี้สวยงามครับ ผ่าบล็อกไปเลย ก็ต้องไปลุ้นต่อครับต้องการแค่เซตเดียวครับนครราชสีมาครับในเกมนี้ชนะไป ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ครับเซตที่สามครับ เดี๋ยวกลับมาชมในเซตที่สี่กันต่อครับ